ไปกินข้าว ดูหนัง ช้อปปิ้ง เดินเล่น แชทหากันทั้งวันทั้งคืน เป็นคนเกือบพิเศษ แต่ก็ยังไม่ใช่แฟน แล้วเวลามีคนมาถามเนี่ยก็ทำได้แค่ยิ้มแย่ๆ แล้วก็ตอบกลับเขาไปว่ากำลังคุยจ้า เป็นคนคุยกัน เพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินสถานะนี้ หรืออาจจะมีบางคนกำลังตกอยู่ในสถานะแบบนี้ใช่ไหมคะ ไอสถานะคนคุยเนี่ย ซึ่งแทบจะบอกได้เลยว่ามันเป็นสถานะยอดฮิตในยุคนี้เลย แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะคะ ให้ความสนใจและพยายามที่จะหานิยามให้กับคำคำนี้ บางก็บอกว่าเป็นความสัมพันธ์แสนโรแมนติกในระยะสั้นๆ แบบที่ใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะเป็นทั้งสองไม่ได้อยากจะพัฒนาให้มันมั่นคงมากกว่านี้ หรือบางคนก็บอกว่ามันคือความสัมพันธ์สุดจะอิสระที่ต่างฝ่ายต่างสะดวกใจที่จะไม่ผูกมัด เพราะว่าในช่วงระยะความสัมพันธ์แบบนี้ ทุกคนก็จะยังสามารถคุยกับคนอื่นๆได้อีก และอาจจะเป็นความรักในช่วงชีวิตของเราที่ยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานอย่างจริงๆจังๆกับใครสักคน ซึ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นสิ่งมา support ได้ว่าทำไมสถานะคนคุยจึงเป็นสถานะที่ฮิตกัน แล้วช่วงเวลาแบบนี้เราก็อาจจะสับสนขึ้นมาว่า แล้วเขาชอบเราจริง หรือแค่เข้ามาคุยให้ใจเต้นเล่นๆกันแน่ วันนี้เรามาเช็คดูค่ะว่าเขามีอาการเหล่านี้หรือไม่ เราจะได้ชั่งใจได้ว่าควรไปต่อหรือพอแค่เท่านี้ ไม่ต้องการเปลี่ยนเรา แต่พยายามปรับให้เข้ากันได้ เขารักเราในแบบที่เป็น ไม่มีการสั่งให้ทำแบบนั้นแบบนี้ เพื่อให้เราเป็นไปตามแบบที่เขาต้องการ แถมพร้อมปรับให้เราเข้ากันได้มากขึ้น ให้ความสำคัญกับคำว่าเรามากกว่าเธอหรือฉัน มองเห็นกันและกันในอนาคต มองเห็นกันและกันในแพลนของอนาคต เหมือนกับเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของชีวิตในระยะยาว ใส่ใจดูแลกันเป็นอย่างดี อยู่ด้วยทั้งยามสุข ยามทุกข์ พร้อมฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา อยู่ร่วมฉลองทุกความสำเร็จ และสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ให้เกียรติและไม่เคยคิดจะทำอะไรให้เราต้องเสียใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่เพียงเรื่องของการมีมือที่3นะคะ แต่รวมไปถึงไม่เอาเราไปนินทาว่าร้าย และก็จะไม่ทำให้เราขายหน้าในที่สาธารณะ ถึงแม้จะโกรธมากก็จะไม่พูดจาหยาบคาย และไม่ลงไม้ลงมือกับเราเด็ดขาด เปิดเผยสถานะของเราอย่างชัดเจน พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยกันอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ รักและให้เกียรติคนรอบข้างที่สำคัญกับตัวเรา แบบนี้ความสัมพันธ์ของคนทั้งสองก็จะเป็นไปอย่างสบายใจมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยเริ่มสังเกตได้จากการเป็นคนคุย เมื่อมั่นใจแล้วก็ไปต่อได้เลย แต่ในบางครั้งความรักก็อาจจะไม่ได้สมหวังเสมอไป ถ้าหากความสัมพันธ์นั้นไม่มีการขยับ แถมคุณยังไปมีใครไม่ได้ ไม่มีการดูแลหรือปฏิบัติแบบพิเศษจากอีกฝ่าย ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์ ไปเจอกันข้างนอกเนี่ย เราเป็นได้แค่เพื่อนสนิท คิดถึงเราแค่ตอนมีปัญหา แต่เวลาแก้ปัญหาเสร็จเนี่ยก็หายไปเลย ไม่เคยพูดถึงกันและกันในอนาคต แบบนี้ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่า คุณควรจะหยุดสถานะคนคุยครั้งนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้ว คนที่จะตอบคำถามสำหรับทุกความสัมพันธ์ในชีวิตของเรา ก็คือตัวเราเอง และควรจะพาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ เพื่อชีวิตที่ดีและมีความสุขของเราค่ะ สำหรับคลิปนี้หากท่านใดชื่นชอบ สามารถกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ และสามารถติดตามคลิปเรื่องราวของความรัก หรือเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายได้ที่ช่องของเรา The Story วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ